อุ้ย อย่าอมลูกละ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเด้อเนาะ สิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุง มาเบิ่งพาคนขี้ดื้อ พาคนขี้ดื้อนี่ อยากดิ้นแต่ไม้ช็อตยุง เอาไม้ตีแบดมาให้ดิ้นบัดนี้ ไม้ตีแบดมาให้ดิ้นบัดนี้ ตีเด้อลูก ตีเด้อ เอาตัวใด ตัวใดตีนะ ฮะ อาบน้ำให้เพิ่นหาก็ได้เอาพี่น้องเนาะ ฮ้อน ฝนตกมันยังเหนียว ใครวะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เบิ่งไอ้พาให้เด้อ เบิ่งไอ้พาให้เด้อ ดินของไอ้พาเด้อ ตุ้ย เบิ่ง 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 แม่สิตีเบิ่ง แม่สิตีก่อนเด้อ ช็อตเด้อ ช็อตยุงก่อน ต๊ะต๊ะต๊ะ ช็อตยุงใหญ่ก่อน ช็อตยุงใหญ่ ต๊ะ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  นั่งดีๆ นะ แข้งลูก ไผสิไปนั่งแนวนั้น บ่นั่งลูกหลานนั่งนะ บ่นั่งแนวนั้น นั่งดีๆ ก่อน นั่งแข้งดีๆ ก่อน เออ นั่งดีๆ นั่งลง นั่งลงก่อน ปึ๊บ เออ ไผสินั่งแปะแข้งนั่นน่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน เฮ็ดอะไร ทูจ้าดิ ทูจ้า บ่อมลูก บ่อม บ่อม อุ้ย ขี้เกียจขี้มือแน่ ขี้เกียจเอามืออะ เพิ่นให้ เพิ่นให้ ให้ ให้ ให้เป็นแท้ ให้เป็นแท้ลูกพ่อบุญนี่ เอาไปช็อตมือละ มันสิช็อตมือจ้ะเนาะ เอ้า ฮะ เสียงยังน่ะ เสียงยังเทิงน่ะ ฮะ เพิ่นซ่อมหลังคาพี่น้องเนาะ หลังคาเฮือนป้าจ่อยรั่ว รั่วหลายปีแล้วล่ะ เมื่อก่อนบ่มีคนนอนอยู่นอก วันนี้นะพามานอนอยู่นอก แล้วเวลาฝนตกแล้วก็เลยซ่อมพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ใช่นะ ไห้ยังลูก ไห้ยังนะ ใช่นะ ไห้ยังนะ เบิ่ง เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ เบิ่งไห้ แม่เบิ่งไห้ นี่เด้ นี่เด้ แม่บ่ได้เอาไปใส่นี่นะ เอ้า ย่านยังนะ หึ อยากนอนแน่แล้วนี่ ຄືຢາກໄຫ້ກໍໄຫ້ອັນນີ້ ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ມັນຊິພວດຫົວແມ່ຈ່ອຍລະ. ໄຫ້ຫຍັງນະ ໄຫ້ຫຍັງນະ. ໄປຕີໄປ ມາຊິຕີກັບແມ່ມາ ມາຕີແບດມາ. ເປະ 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 ເປະ. ຈຸຍ ຈຸຍ ແຮ່ ແຮ່ ເອື້ອຍພາຊິຕຳບັກຫຸ່ງຜູ້ດຽວວ່ານະ. ບໍ່ແກະໄດ້ລູກ ນີ້ໂຕແກະແລ້ວ ນີ້ໂຕແກະນີ້ ເອົາ ເອົາໂຕນີ້ມາ ມາໂຕນີ້. ສຽງຫຍັງອະ ຄອກແຄກ ຄອກແຄກ. ສ້ອມຫຼັງຄາໂຕໃນພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ສ້ອມເນາະ ໂຕນອກ. ໄອ້ແຍ່ ອຸ້ຍ ມັນຊິຊັອດມືໂຕໃດ ມັນຊິຊັອດມືໂຕໃດ ເອົ້າ ມັນຊິຊັອດມື ເອີຍ ແມ່ຈ່ອຍຢ້ານ ແມ່ຈ່ອຍຢ້ານ ແມ່ ຍັງໄດ້ບໍ່ຢາກຕຳຫຸ່ງນະ ໃຜຢາກ ເອີ ຕາ ແຕ່ເກົ່າຄືກະເພາະກະແພະ ກຶ່ງ ກຶ່ງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍິນແດ່ ຮ້ອງແລ້ວນະແມ່. ເອ ໄປຕີກັບເອື້ອຍພາເລີຍ ຕີກັບເອື້ອຍພາເລີຍ ຕີກັບເອື້ອຍພາເລີຍ. ເອີ ເຈ້ ໃຊ່ລູກ ຫຶ ມາ ມາ ແມ່ຊິ ວ້າຍ ຕຳແມ່ຈ່ອຍແລ້ວບັດນີ້. ໄມ້ຊັອດຍຸງນີ້ມັກຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊື່ອງມັນໃສ່ກະຫາເຫັນ ໄມ້ຊັອດຍຸງນະ ຊັອດກໍ ຊັອດກໍ ໄມ້ຊັອດຍຸງໄງນີ້. ຊັອດກໍ ຊັອດກໍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ. ໄປໃສລູກ? ກິນບໍ່ແຊບ บี้ຖິ້ມໂລດຕິ. <laughs> ແຊບຢູ່ບໍ່ ພໍ່ຕຳບັກຫຸ່ງ?
จะว่าเราอยากกินข้าวกับเจ้าบ่ ข้าวบ่ได้นึ่ง ผงพลากพลาก ตัวบ่นึ่ง ปิ้งไก่ก็ยังอยู่แล้วในตู้เย็นนะ ช็อตคนน้อยก่อนนะ ช็อตยุงก่อน แป๊บๆ แป๊บๆ เอา สิปีนขึ้นไปยังดงนะ แข้งเพิ่นนะ เจ้าสิปีนไปยังนะ ฮะ ส่องหาไผนะ ตืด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  ตะหน่อยหน่อย อะตะหน่อยหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย ตะเตยตึง ตะตึงตึง ตะหน่อยหน่อย ตะหน่อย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  ผู้ไผมา ส่องดู ส่องดู ไผมานะ อาทิตย์บ่ อาทิตย์บ่ ส่องเบิ่งดู แม่นบ่อาทิตย์ พุ้นละ พุ้นละ นี่ส่อง นี่ส่อง ไผมา ไผมา พุ้นละ ไผมา พุ้นละ ฮ้องดู ฮ้องดู ฮ้องอยู่ ส่อง ป้าด ไอ้ทิดนี่เนาะ น้องส่องกะบ่แนมเนาะ ไอ้ทิดนี่จ้ะ นี่ มาพี้ลูก มาพี้ ส่องอาทองนะ อุ้ย อาทองนี่บ่สนใจหลานพอดีอันนี้บ่ อู้ นำอาทองบ่ ฮะ ฮ้องอาทองไป เออ ไปตีแบดไป ชวนอาทองตีแบดไป ชวนอาทองไป ชวนอาทองไปลูกไป ชวนอาทองตีแบดไป ละ ละเอ้ย อยู่ไสน่ะ ปู๊ ขึ้นหลังคาพู้ โอ้ย ตายแล้ว <laughs> ฮ้องก็ซื่อดอก กินโลด มาได้แม่ พี่ลูก มาพี้ มาพี้ เบิ่ง หมาเห่ายังนะ เซ พากันกินได้อะไรดู พุ่นน่ะ อาทองมาเลยนะ อาจ้า อาจ้า อาก็บ่สนใจดอก
เฮ้ย หมาน้อยนี่ อีหมาน้อยนี่
ส่องเบิ่งอ้ายได้
อุ๊ยตาย
ดีใจแล้วบัดอ้ายก็ฮอดบ่แนม
เอ้ย หลานนะ
เบิ่งหัวปกได้ลูก
มาจุ๊บหน่อยมา จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
เขาขึ้นไปกินตำบักหุ่งได้อ้วน
ไปสิ
อยู่หลังคาพุ้น ขึ้นกินตำบักหุ่ง
สบายดี
<laughs> พามันตำขึ้นกินอยู่หลังคาพุ้น <laughs> มันย่านหลังคาหมดแล้วเลย แล้วว่าแล้วสิย่าเฮ็ดแล้ววะ <laughs> เฮ็ดมื้อเล็กมื้อน้อยแล้ววะ ยังบ่ได้ มันนั่งเฝ้าอยู่เทิงพุ้น <laughs> อ้าว ตกหำเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วมื้อนี้
เนาะ อีหล่าเนาะ
พี้ อาทองมาทางพี้ลูก มาพี้ มาทางพี้ สิเฮ็ดหยังก็แล้วแหละ เฮ็ดแล้วแล้วก็จ่ายเงินเนาะบาด แบม แบมช่างแม่นสิมี
ซื้อก็เอานั่นซื้อแล้ว
1,200 10 เมตร มันมีอันมาถืกกว่าหั่นก็มี แต่ว่ามันน้อยเด้ อันนี้มันความมันกว้างนะ เฮากว้างแน่เด้ 30 อีหยัง 30 เซนบ่ สบายดีนะ
1,200
1,200 10 เมตร เฮือนโตนั่นประมาณสองก่อสามก่อยัก ประมาณสามก่อยัก
ตั้งแต่ห้องกัน
แต่ว่าอันนั้นโตนั้นบ่ได้เสีย อันลบนะ มันลบแห้งเลย อันกันมันแกะปูนออกมันแตก
บ่ได้เอาสุด
เขาแค่หันน็อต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 ออกซื่
อ แค่หน้าห้องกันแล้วก็มาฮอดพี้
ขับรถค่ะ
ขับรถเหรอ
หากอาบน้ำเมื่อกี้นี้ได้ บ่ให้เช็ดหูดังนะ
กูสิเอามันเบิ่ง
แกะสาดมุ่นบ่ได้หั่นน่ะ เอาสักหน่อย เอาสาดน้ำมันแหละมาปูนี่
มึงสิบ่อ่อนแหละ เขาสิเอาสาดน้ำมันมาปูนั่น
ซื้อมาเลยได้มื้อเช้านี่ 300,000 ปลาย 360,000 มาปูกระตูบน้อย หยุด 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 เบิ่งเด้อว่ากินนะคะ
อีน้อยๆ นี่ ตีมือ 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 นี่มาข้ออันนี้กินหรอ มาข้อป้าบุญ
ข้อป้าบุญบ่ บ่ไปก้อยแจ่วติบัด หมากเฮือนเฮาบ่มีหมากพริกเนาะบัด หมากพริกข้าวใหม่บ่มีเฮือนเฮา
ข้าวใหม่ก็ซื้อเอา มื้อนั้นบ่แซ่บ บ่อยากกินเลย
คั่วเอา ปั่น สั่น ส้มแทน สั่นคนถ่าบ่
<laughs>
ให้เพิ่นแหน่ ให้เพิ่นซิมเบิ่งแหน่
ยังบ่ทันกิน มันส้ม
แต่ว่าแทนแตะหน่อยหนึ่งเด้อ ย่านในมันปุดเข้าคอเด้อ ฮะ บ่ต้องให้หลานจับอีก
เจ้าคือฮู้ว่ามันส้มฮะ
สั่นขนถ่า
เออ เอา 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 บ่ อาสิป้อน
อู้
ส้มคืองามแท้
ว้าย
บ่ บ่ให้จับ อ่ะ กระดาษไก่ดิ
เอาผ้าน้อยมาปูให้นอนก็บ่นอน จำนอกจากเอาผ้าอ่อนใหญ่ๆ บ่นอนก็บ่นอนได้ค่ำแล้ววะ
นี่ นี่ เฮ็ดได้ไฟแก่ได้ มันส้มแทนเท่านั้น
มึงคักแท้ลูก
มันสิส้มแทนครับ
เอารถลีให้มาจับ
ตัวแรกกินอยู่ส้มแทนฉันก่อน ไป ไป
มาเลยลูก มาเลย เนี่ย มาเอานำอายเนี่ย มาเอาไว้ ไว้ นี่มาเอาไม้ช็อตยุงนี่ นี่ คิดว่าไม้ช็อตยุงไง อยากได้เลย นี่ เอาไว้ ตะ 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 ตียุงกัน ตียุงกัน เอาไว้ ชวนเอาท้องตีแบดไป ไปชวนเอาท้องตีแบดผู้ไป ไป
ช่างเฮือนกัน มีแต่ขี้เกียจ
เฮือนไผบ่มี กองพูนอยู่หั่นน่ะ
จักมีหยังแนว
นอกจากติดฝ้าผู้ จากบ่มีขี้เกียจ
มีหยังหน่อยสิไล่เกียจออกไปแล้ว
มันมีอะไรยานะ แต่ว่ากันเห็นมันขายในเฟซ
อยากจะไล่มันออก
โอ้ โอ้ มันมัดหัวเจ้าของเลยเนาะ เออ ถืกหัวแม่จ่อยดิ อุ้ย
นี่แม้ขนาดคนนั้น เขายากลูกยากเต้า
ไถนาบ่
ลูกขี้โก้ สิได้วาสนาโต พานั้น
ถ้าพ่อบุญไปเฮ็ดก็สิได้ดิ
ขี่คอ
หาเงินซื้อรถไถกันเนาะบะ สักปีเฮาก็ต้องเฮ็ดไปสิได้ เฮ็ดนำพ่อตู้นี่กะ มาลูก มาพี้ มาพี้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นาก็ได้
มาแม่ลูก มา
มาพี้ลูก มาพี้ มาไวนะ อาทองเฮ็ดหยัง อาทองเบิ่งโทรศัพท์แด่น่ะ เอาตัวไอโฟนเอาไว้เบิ่งนะ แตบมาโลดเลยหา หา เชื่อกันบ่ หา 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 จุดดังชิ่ง <laughs> แต่โทรศัพท์พ่อเธอน่ะ ยังอันใช้แต่อันใหม่ได้เดี๋ยวนี้นะ บ่เอาแล้วอันเก่า บ่เอา
เอา
หลิ้นของแพงเนาะเจ้าก็เนาะ
เบิ่ง
โทรศัพท์ใหม่พ่อนั่นกะเชื่องใช้ โทรศัพท์สิเครื่องอะ เครื่องของแม่จ่อยก็บ่เอา ส่ำเครื่องนี้นะเอานี่ เครื่องนี้นะ โอ้ ว่าเธอกะจักได้
กด กด นิ้วโป้นะมึงแน่ เคลียร์ โอ้ย แต้นเลย แต้นเลย
ได้ยินเสียงเพลงกะแกรกแกรกแกรกแล้วแหละฮะ
จับหิ้วก่อน
อันเบิ่งอันตาโลโลอันนั่นน่ะกะ เบิ่งยามใดกะหัว หัวเจ้าของค่ะ
ช่างไม่ผม
หัวป้อมเท่ามานี่เนาะ <laughs> มีผมมาหัวป้อม
ฮะ ฮะ
เผาแล้วอยู่หั่นบ่สิดอก
มึงเฮ็ดหยัง
ไปเผาแล้ว
ตาย ฮู้ว่ามึงเฮ็ดเป็น กูก็ให้มึงขึ้นไปตาบมันให้แล้วนะ มันฮั่วนะ มึงบ่เห็นบ่ มึงบ่เห็นบ่ บ่อนกูว่ามึงเฮ็ดของกูฮั่วนะ ไปรับผิดชอบให้กูนะแม่ น้ำฮั่วโจก
<laughs> แล้วว่าเฮ็ดมื้อนี้ก็อย่าแล้ว แล้วว่ามื้ออื่นก็มาอีกอันนึงแล้วว่า แต่นะ <laughs> เว้นนี่ว่าเมือนอนเว็นพักเที่ยง เมือนอนอีหลีเลาะอันนี้เพิ่นว่า
ไป มาแม่ลูก ไปแล้วโทรศัพท์เนี่ย
มาแม่ลูก มาแม่
ไป บุ๊บ
มันยังเคยขี้เกียจยังด้วยดู เออ
น้อยอันนี้ มาไว้ลูกนี่ โทรศัพท์อยู่นี่
มาได้ไหมลูก มาได้ไหม
เอา เอา มาเปิดให้ เปิดให้ ไป
จันเอ้ย
เอาไว้
จันน้อยเอ้ย
มายัง มาเคาะ
กดเป็นอีกแล้วฮะ ไผลูก ไผน่ะ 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 ไผน่ะนะ ไผน่ะ ฮะ ตีแล้วละ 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 มันหายบ่ลูกบ่ แม่นดานเขากล้องมาฮะ สิถ่ายเจ้าของฮะ <laughs> ไผลูก ไผน่ะ เออ อ้าว ตีนเหยียบได้อีกบ่นะ
คือฮ้ายกันแท้เนาะ ฮ้ายกันหยังกระดักเดี้ยแท้ฮะ
เอ๊ะ บ่อยากให้เห็น ยันบ่ดื้อจังใดนะ ผู้ไปหยุมหน้าจกหูจกตา
เนาะ เดิมเลย
จกตาอะไรอ้วน จกตาจกปากเลย อุ้ย อย่า อย่าลูก อย่า อย่า อย่า
ยังคือจับโยนถิ่มสิ นี่ นี่
เนี่ย ไผนี่ ไผนี่ แม่จ่อยบ่นี่ มันไหม ไปได้ ไปได้ มาพี้ลูก มาพี้ มา โอเคจ้ะ แม่จ่อยสิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ฝากขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ เข้ามารับชมวาสนาขี้ดื้อเด้อ ป้าลุงเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว ลูกก่อนพี่น้องเอ้ย ดื้อขนาด ฝากคำว่าสบายดี